สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูมะม่วงนะครับ ปีนี้มะม่วง ออกผล จนใกล้จะสุกแล้วก็จะออกดอกตามมานะครับ เป็น2รุ่น2ชุด ปีนี้หลายพื้นที่นะครับ หลายต้นด้วย ที่เห็นลักษณะแบบนี้ ปีนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมมะม่วงออก2รุ่นนะครับ มีหลายต้นเลย นี่ครับเพื่อนๆเนี่ย ลูกชุดแรก ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ก็จะมีดอกมะม่วงตามมาเรื่อยๆเนี่ยครับ กำลังวางช่อดอก เต็มต้นเลยนะครับ ปีนี้เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ บรรยากาศลมเย็นลมหนาวนะครับ